สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟสนะครับ ตอนนี้เราอยู่คำชะโนดนะครับกำลังจะทุบเพชรพญานาคให้ดูนะครับ ว่ามีจริงไหมนะครับ บาปบุญคุณโทษมีจริงไหมอ่ะมาดูครับของแท้ครับ
ค่ะเรื่องเลยค่ะกระเป๋าค่ะ
อ่ะเอียงขึ้นมา นี่ครับ พอทุบออกมาแล้ว เขาอยู่ข้างในนะครับนี่ครับ
ได้สีย่าปทุมมา ปะพญานาคประเทศหญิงนะ สีชมพูค่ะ
นี่ครับศรีย่าปทุมมานะครับ น้องเจมส์ทำได้นะครับ
สีพญานาคประเทศหญิงเขามีโพรงหนู
เออเขาอยู่ในโพรงนะครับ
ค่ะเขามีโพรงค่ะ
เขาอยู่ในโพรงนะครับ
ค่ะ
นี่คือของจริงนะครับ บางคนบอกว่าไปหลอมมานะครับ ไม่ใช่นะครับ
ค่ะเขามีโพรงของเขา
ไม่ไม่เชื่อก็อยู่ที่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วจะบุญบารมีนะครับ ก็บุญมาฝากแล้วกันนะครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ